สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวทักทายยามเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โอ้ยยามมื้อเช้าหนาวหนาวค่ะ เพราะอาบน้ำแล้วใหม่ก็เลยบ่ทันได้หนาวปานใดนะคะ สิบสาม องศาค่ะมื้อเช้านี้ยังบ่ทันได้หายดีเสียงแหบเสียงแห้งติดหวัดนำกันกับน้องมานะบ่น้อเนาะมานะก็เสียงแหบเสียงแห้งเนาะโอ้ยนะคะให้กำลังใจเด้อลูกเด้อเพราะว่าอากาศมันหนาวมันเย็นแล้วก็เฮาก็ใส่เสียงหลายเพื่อว่าเพิ่นฮ้องเพลงแทนผู้นั้นผู้นี้หลายมื้อเนาะให้กำลังใจนะคะใกล้ฮอดมื้องานแล้วเด้อ่าอีกประมาณจักมื้อละหก เจ็ด แปด เก้าบ้านแปด เก้ามื้อเก้ามื้อเนาะฮอดงานก็ยินดีกับเพิ่นเห็นพ่อๆแม่ เอฟ ซี โอ้ยส่งข้าวส่งของให้ไปเอาของอยู่ทางอำเภอกุดบากจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ยเต็มอาญะอยู่นะคะเต็มเรือนอยู่มันสิบ่สิบ่ได้เฮ็ดอีกหลังหนึ่งเก็บของบ่น้อ <laughs> นะคะหลายหลายหลายดีใจด้วยความฮักความแพงนะคะเตรียมงานเตรียมการเห็นทางปู่เพิ่นก็เนาะใส่เสื้อสานฝันที่เป็นจริงบ่อยๆนะคะก็ดีใจว่าอ่าหยังก็มื้อนี้มันเป็นจริงแล้วนะคะเห็นได้กุ้งตัวบักใหญ่จั่งซี้ป๊าดเพิ่งรู้จักเดะนี่ว่าในเขื่อนน้ำพุงนี่สิมีกุ้งใหญ่ขนาดนี้เนาะเคยเห็นแต่ในอั่นตลาด <laughs> มาจากทางไอ้กาฬสินธุ์ที่เพิ่นเอามาขายเนาะบ่บ่บ่ทันรู้เลยว่าในอั่นเขื่อนน้ำพุงมีกุ้งใหญ่ขนาดนั้นอิจฉาคุณย่าอยู่กินอวดกินอ่างนะ <laughs> มื้องานสิทันจักโตบ่น้อนะคะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่คุณครูติดตามไปเบิ่งอ่าคลิปที่แต่ละมื้อเพิ่นกินข้าวหน้าบ้านอ่าผู้นั้นผู้นี้ส่งของมาให้ก็ดีใจนะคะคุณครูก็เตรียมการคือกันเดะว่าสิไปมื้อนี้ก็นะคะสิเริ่มต้นนะมื้อนี้ก็จะไปแลกตังค์ให้เป็นตังค์แบงก์ใหม่ๆนะคะ <laughs> แบงก์ใหม่ๆเพราะว่าขึ้นบ้านใหม่ก็อยากให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะคุณค่ามันเท่ากันก็จริงแต่ว่าความรู้สึกทางใจก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะดีกว่าอย่างอื่นเนาะก็ตั้งใจไว้จั่งซั้นพ่อๆแม่ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นก็โอนกำลังใจที่จะไปแสดงความยินดีกับน้องมานะมาทางคุณครูก็ได้ได้หลายพอสมควรเด้อนะคะของแม่รุดๆนะคะหรือคุณย่ารัตน์คุณครูได้รับแล้วเด้อ <laughs> ได้รับแล้วค้นหาว่าของผู้ใดน้อใส่ชื่ออันอันชื่อคนโอนชื่อแบบนี้นะคะไปค้นเจอแล้วนะคะเป็นของย่ารัตน์แล้วก็มื้อวานแม่ยุพาก็มาสมทบอีกนะคะก็ถือว่าได้อีกยอดยอดหนึ่งไผก็สิอยากมาร่วมอ่ากิจกรรมแสดงความยินดีเฮ็ดช่อดอกไม้นะคะกับคุณครูก็แจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงมาได้เด้อเพราะว่ายินดีที่จะทำร่วมกันนะคะอันนี้ก็ตั้งใจเด้ถึงแม้จะเคยเฮ็ดมาหลายก็เพียรเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ <laughs> ทบทวนทบทวนนะคะทบทวนคือกันว่าจะเป็นแบบใด <laughs> คาแต่ไอคาแต่หวัดอยู่นี่แหละนะคะก็เลยสมอ่าหูก็อื้อๆจักหน่อยเดะเพราะว่าอากาศมันหนาวทุกมื้อสกลนครนี่หนาวทุกมื้อนะคะลดลงทุกมื้อมื้อวานนี่ลมแรงแรงลมจนกิ่งไม้ง่าไม้เขาเจ้าน่ะปลิวมาฮอดหน้าบ้านใบไม้น่ะเต็มหน้าบ้านเลยนะคะต้นดอกไม้คูบางอย่างนี่ก็หลุดลงมา <laughs> นะคะมันลมมันลมแรงทุกพื้นที่ก็สิแรงคือกัน นะคะ เห็นน้องมานะเพิ่นหยอกเอิ้นว่าบ่มักหยอกนะคะ ให้ร้อยหนึ่ง <laughs> จะแม่นโพดเนาะมุกคนคนคุมื้อนี้หลายๆนะหลายๆ <coughs> เห็นบ่สำบายก็เข้าใจเนาะคุมื้อมันบ่เซาง่าย ครูนี่เสียงแหบเลยมื้อนี้ก็ขี้ง้ออยู่ไปสอนมื้อนี้สอนสองชั่วโมงนะคะสอนสองชั่วโมงก็โอ๊ยสองชั่วโมงกับเวลาเราเว้ากับนักเรียนนี่เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงเนาะวิชาครูสอนบางคนถามครูว่าสอนวิชาหยังคุณครูสอนวิทยาศาสตร์ค่ะ <laughs> ก็เว้าหลายได้จักหน่อยพาทดลองเมื่อยเมื่อยเด็กน้อยก็มื้อใดทดลองหยังก็เมื่อยกว่าปกตินะคะแต่ว่าเราก็สอนด้วยความตั้งใจมื้อนี้ใส่ชุดครูเต็มยศเลยนะคะหนาวแหน่จักหน่อยก็ใส่เสื้อกันหนาวคลุมผ้าพันคอนะคะเพราะว่ามันอากาศเย็นคาดว่าสิเย็นลงไปเรื่อยๆนะคะก็เห็นเห็นมีป้ายโฆษณาว่าวันที่สองยังมีอยู่เด้อสองกุมภาน่ะที่จะมาแสดงอยู่เตางอยถ้าเกิดไข้ <laughs> คันไข้นี่บ่ได้ไปเด้อค่ะเด้อยังบ่เซาอยู่นะคะอากาศมันหนาวหนาวทุกมื้อแต่ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าวันที่หกกุมภาเดินทางไปบ้านน้องมานะเพื่อขึ้นบ้านใหม่แสดงความยินดีกับน้องไปแน่ไปแน่นอนนะคะเบิ่งพื้นที่อาคงอาแคทอ่าสถานที่จอดรถจะเพียงพอบ่ก็บ่เป็นหยังดอกบ้านเพิ่นยาวค่ะ <laughs> จอดตั้งแต่จอดตั้งแต่ทางเข้าก็ได้ดอกบ่เป็นหยังนะคะหรือสิไปจอดทางวัดก็ได้ลานวัดก็ใหญ่ใหญ่นะคะวัดที่พวกเราได้ไปแปลงไปสร้างให้เพิ่นเดี๋ยวปีหน้าเป็นจั่งใดเราก็จั่งรวบรวมปัจจัยไปทำบุญทำทานกับเพิ่นเนาะปีนี้ก็ถือว่าบ่เป็นหยังนะคะเอาปีหน้าหรือปีใดก็เราจั่งรวบรวมไปบูรณะเพิ่นแหน่ย้านปลวกมันขึ้นนะคะเราเห็นการเติบโตของทุกสิ่งทุกอย่างเห็นมานะเพิ่นได้เรือนได้ซานสวยงามแบบนี้เพลงฝันที่เป็นจริงจั่งใดก็ยังม่วนคือเก่าเด้อฟังไปนำกันค่ะมื้อนี้ทักทายยามเช้าดีใจกับมันหายสะหายไข้เซาไวๆซะนะคะฮ้องเพลงติดตามทุกมื้อทุกมื้อแหละนะคะให้กำลังใจเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ผู้ใดประสงค์ที่จะร่วมอ่าเฮ็ดช่อดอกไม้กับคุณครูก็แจ้งความจำนงมาได้นะคะเดี๋ยวทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปทำงานนะคะหนาวหนาวหนาวขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณจากใจที่ทุกคนร่วมเดินทางมา ผ่านพ้นอุปสรรคนานา เมื่อเจอปัญหาไม่ทิ้งขว้างกัน หลายปีพ้นผ่านยังเป็นลูกหลานหาแห่งแย่งกัน กี่ปีกี่ฤดูกาลก็ยังคงมันบ่มีวันเปลี่ยนไป เอฟ ซี พ่อแม่ที่คอย take care ดูแลกันมา หลายคนบอกเคยพอนาได้แต่ทักมาในโลกออนไลน์ บุญวาสนา ร่วมกันมาแต่ปางใด หากโดยบ่มีเงื่อนไข ขอบคุณมากมายลูกชายคนนี้ ฝันเป็นจริงได้ ดังใจที่ปรารถนา ทุกสิ่งที่ผมได้มาล้วนความเมตตาปราณี พ่อหัวหน้าวงเปิดทางปูทางอย่างดี แรงใจครอบครัวที่มีรวมทั้ง เอฟ ซี ช่วยหนุนช่วยเสริม จะขอตั้งมั่น สร้างสรรค์ผลงานให้ดี รักษาโอกาสที่มี ไม่หลงลืมตัวเหิม วันหน้าวันไหน ขออยู่ในใจเหมือนเดิมเหมือนวันที่ได้แรกเริ่มจับมือกันเดินก้าวไปพร้อมกัน ฝันเป็นจริงได้ ดังใจที่ปรารถนา ทุกสิ่งที่ผมได้มาล้วนความเมตตาปราณี พ่อหัวหน้าวง เปิดทางปูทางอย่างดี แรงใจครอบครัวที่มีรวมทั้ง เอฟ ซี ช่วยหนุนช่วยเสริม จะขอตั้งมั่น สร้างสรรค์ผลงานให้ดี รักษาโอกาสที่มี ไม่หลงลืมตัวเหิม วันหน้าวันไหน ขออยู่ในใจเหมือนเดิมเหมือนวันที่ได้แรกเริ่มจับมือกันเดินก้าวไปพร้อมกัน <laughs>